สรุปผลการดำเนินงานเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัฒนาชุมชนลำพูน ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกิจกรรมดังนี้ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตร ข้าวสาร อาหารแห้ง แด่พระสงฆ์และสามเณรจำนวน สี่สิบเก้า รูป ณ วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร อำเภอเมืองลำพูน ร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ ศาลากลางจังหวัดลำพูน ร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ พระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ จังหวัดเชียงใหม่ และร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่ม และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมจังหวัดลำพูน ศาลากลางจังหวัดลำพูน พัฒนาชุมชนลำพูน ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่น มอบธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงออกซึ่งความรักสามัคคีและความจงรักภักดี ระหว่างวันที่ หก ถึง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ร่วมขบวนกิจกรรมเดินวิ่งปั่น ธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ เคลื่อนขบวนไปตามเส้นทางถนนเชียงใหม่ ลำพูน เคลื่อนเข้าสู่ตัวเมืองลำพูน ผ่านจุดสำคัญ ไปต่อยังศูนย์ราชการจังหวัดลำพูน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ พระสงฆ์ เจ็ดสิบสอง รูป ณ หอประชุมจังหวัดลำพูน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และสาธารณกุศล ณ ศาลากลางจังหวัดลำพูน หลังเก่า ร่วมพิธีส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ ณ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัฒนาชุมชนลำพูน ร่วมต้อนรับ นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และคณะ เดินทางมาที่ศูนย์การเรียนรู้และอนุรักษ์การทอผ้าไหมลำพูน อำเภอเมืองลำพูน เยี่ยมชมขั้นตอนเลี้ยงหม่อนไหม การสาธิตการทอผ้าไหมยกดอก การทำผ้ามัดย้อมผ้าฝ้ายสีธรรมชาติ ชิมเมนูอาหารพื้นถิ่น หลากหลายเมนู และเยี่ยมชมโรงงานผลิตเซรามิก และผลงานจิตรกรรมบนจานกระเบื้อง เครื่องปั้นดินเผา และเวิร์กช็อป วาดปั้นเซรามิก ณ โรงงานเตาชวนหลง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน นำผู้ผลิตผู้ประกอบการ โอท็อป ร่วมจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าในงาน โอท็อป Mid-Year สองพันยี่สิบสี่ หลากหลายผลิตภัณฑ์ สีสันภูมิปัญญาไทย ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบหก มิถุนายน สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ชาเลนเจอร์ฮอลล์ หนึ่งถึงสาม ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพ็ค เมืองทองธานี จำนวนรวม หกสิบเก้า ราย หกสิบห้า บูธ ยอดขายกว่า สามสิบ ล้านบาท วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัฒนาชุมชนลำพูน ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัด เพื่อสร้างพลังเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นกลไกขับเคลื่อนกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และเพื่อเสริมสร้างบทบาทของเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ระดับจังหวัดต่ออำเภอในการใช้พลังชุมชนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ณ ศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแพะโป่ง หมู่ที่ แปด ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัฒนาชุมชนลำพูน ร่วมต้อนรับนายเกรียงกันตินันท์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงานโครงการพัฒนารายได้ชุมชนยั่งยืนภาคเหนือ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ องค์การตลาดกระทรวงมหาดไทย ตลาดสาขาลำพูน ตำบลอุโมงค์ อำเภอเมืองลำพูน และร่วมรับมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายโยธิน ประสงค์ความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานการตรวจเยี่ยมคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็น เป็นสุข ดีเด่น ระดับจังหวัด และตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดีเลิศ ระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วย นายประจักษ์จิต สายนาที พัฒนาการจังหวัดลำพูน และคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัด ลงพื้นที่อำเภอป่าซาง อำเภอเมืองลำพูน และอำเภอแม่ทา ประกอบด้วย สอง กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข สอง ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประจักษ์จิต สายนาที พัฒนาการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานทุกกลุ่มงาน จัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการผู้ขับเคลื่อนการบริหารจัดการหนี้ โดยศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ระดับจังหวัด กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน จำนวน สิบสี่ แห่ง ผู้อำนวยการกลุ่มงาน นักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัด และพัฒนาการอำเภอ พัฒนากร จำนวน แปด อำเภอรวมทั้งสิ้น สี่สิบ คน ดำเนินโครงการระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัด ธนาวัฒน์ฮัดเดิล ตำบลม่วงน้อย อำเภอป่าซาง วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประจักษ์จิต สายนาที พัฒนาการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ กลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนา ควอลิตี้ ให้มีคุณภาพมาตรฐาน โดยมี นางนวพร ปัญญากรสกุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมกล่าวรายงาน มีผู้ประกอบการ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ จังหวัดลำพูน จำนวน ยี่สิบห้า กลุ่ม ร่วมโครงการ ณ เดอะแกรนด์ จามจุรีรีสอร์ท แอนด์โฮเทล ลำพูน ตำบลเหมืองง่า อำเภอเมืองลำพูน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัฒนาชุมชนลำพูน ร่วมเดินขบวนรณรงค์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก และร่วมพิธีเปิดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ณ โรงเรียนจักรคำคณาทร จังหวัดลำพูน พร้อมทั้งร่วมจัดบูธนิทรรศการ หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวน สาม บูธ ประกอบด้วย กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแพะโป่ง ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านกอคอย ตำบลหนองหนาม อำเภอเมืองลำพูน และกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านช่างเพี้ยน ตำบลบ้านธิ อำเภอบ้านธิ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประจักษ์จิต สายนาที พัฒนาการจังหวัดลำพูน ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประจักษ์จิต สายนาที พัฒนาการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพ ผู้ประกอบการสู่ยุค สี่จุดศูนย์ กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ โอท็อป จำนวน ห้าสิบ คน และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ อำเภอละ หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น ห้าสิบแปด คน ดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมแกรนด์ ปาโฮเทลแอนด์ รีสอร์ท ลำพูน อำเภอเมืองลำพูน